ทุกวันที่ ห้า ตุลาคมของทุกปีนะ จะเป็นวันนวัตกรรมแห่งชาตินะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่เรากำลังจะบอกว่าเป็นการเชิดชูเกียรติในหลวงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะ ในฐานะท่านเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยนะ ท่านได้ทำโครงการแกล้งดินขึ้นมา แล้วก็เป็นสิ่งที่บอกว่าเป็นนวัตกรรมของประเทศไทย แล้วประเทศไทยเราได้เชิดชูเกียรติท่าน ฉะนั้นทุกวันที่ ห้า ตุลาคมจะมีการมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งปีนี้จัดมาทั้งหมดเป็นปีที่ สิบเก้า นะ ก้าวต่อไปของ NIA นะคะ เราจะมีแนวทางในการทำงานที่ทำงานร่วมกับพันธมิตรที่เป็น Partnership Innovation ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะ ภาคเอกชน ไม่ว่าขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็ก เอส เอ็ม อี หรือว่าเรียกว่า Social Enterprise หรือ Startup ด้วยนะคะ รวมถึงภาคสังคมนะ ภาคประชาชน ก็จะมีส่วนอย่างยิ่งในการทำให้ระบบนวัตกรรมของประเทศไทยขับเคลื่อนไปด้วยกัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะที่สำนักงานเราอยากจะทำ เราอยากจะขับเคลื่อนให้นวัตกรรมนั้นอยู่ในภาคอุตสาหกรรมที่เป็นอุตสาหกรรมเป้าหมายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ ด้าน AdTech นะ แล้วก็ด้าน Food ด้วยกันนะคะ ด้าน Health and Medical แล้วก็เรื่องของด้านเกี่ยวเรื่องของ Tourism แล้วก็ด้านเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมหรือ Climate Tech และสุดท้ายเป็นเรื่องของ Soft Power เพราะเรามองว่า ห้า กลุ่มอุตสาหกรรมนี้จะเป็นอุตสาหกรรมสำคัญที่สามารถยกระดับและทำให้เศรษฐกิจของไทยได้มีการเติบโตขึ้น แล้วเราคิดว่าประเทศไทยพร้อม และเป็นส่วนสำคัญ และอยากให้เรื่องของนวัตกรรมนะเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกคนจะร่วมกันขับเคลื่อนให้สามารถทำให้ประเทศไทยเป็นชาติแห่งนวัตกรรมค่ะ